สวัสดีครับ คุณอยู่ที่ สิบสอง ปันนากับพวกเรา สวัสดีครับ พวกเราอยู่กันที่
สิบสองปันนา
กับรายการ
ไก่ไก่
วันแรกที่เราถึง สิบสอง ปันนาก็เป็นช่วงเย็นนะคะ เราก็แวะกันที่วัดป่าเชก่อนเลย เช้าวันต่อมาก่อนที่พวกเราจะไปศึกษาดูงานกันเนี่ย เราก็ได้แวะเดินเล่นกันที่ตลาดเช้าในเมือง สิบสอง ปันนา ซื้อของกินรองท้องกันสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเนี่ยพวกเราก็เดินทางไปที่วัดหลวงเมืองลื้อ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความสงบ เต็มไปด้วยศิลปะท้องถิ่นโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาผสมไทยลื้อ จิตรกรรมฝาผนังงดงาม และบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ควรไปเยือนสำหรับคนที่ชอบสัมผัสศิลปะ ประเพณีและวิถีชีวิตไทยลื้ออย่างใกล้ชิดค่ะ และถ้ามาวัดหลวงเมืองลื้อแล้วล่ะก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องมาขึ้นสกายวอล์กเพื่อรับชมภาพทิวทัศน์ความสวยงามของเมือง สิบสอง ปันนา ค่าเข้าเพียง สิบ หยวนเท่านั้น เราไปกันต่อที่หมู่บ้านไทยลื้อเก่าแก่กันค่ะ ที่นี่ก็จะเด่นเรื่องเครื่องประดับจากเงิน มีให้ดูวิธีการทำสดๆแบบนี้เลย และเราก็ยังอยู่กันที่หมู่บ้านไทยลื้อค่ะ ในส่วนนี้พวกเราจะได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับชาที่มีชื่อเสียงของ สิบสอง ปันนา รู้ถึงที่มาวิธีการปลูก วิธีชง รวมถึงวิธีการดื่มที่ถูกต้องจากวิทยากรผู้มีประสบการณ์ ใครเป็นชา lover เนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ หลังจากศึกษาเกี่ยวกับหมู่บ้านไทยลื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราก็ได้กลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากันสักครู่ แล้วก็มาต่อกันที่เก้าจอมสิบสองเจียง เราได้เดินชมบรรยากาศ ได้ชิมอาหารพื้นเมืองที่ไม่เคยลิ้มลองรสชาติมาก่อน ได้เรียนรู้ว่าชาวไทยลื้อเนี่ยยังคงอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมที่งดงามเอาไว้มากมาย ซึ่งตอนนี้เราก็กลับมาจากเก้าจอมสิบสองเจียงแล้วนะคะ เราก็ได้มาเดินช้อปปิ้งหาซื้อของฝากไปฝากเพื่อนพ่อแม่พี่น้องคนรู้จัก ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยคือเป็นมิตรสำหรับนักศึกษามาก และตลอดทางที่เราเดินไปเนี่ยรอบข้างก็จะเต็มไปด้วยการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนที่นี่ เรียกได้ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถเห็นและเรียนรู้ได้หมดทุกที่เลยค่ะ แล้วพวกเราเนี่ยก็เดินหาซื้อของฝากกันเล็กน้อยค่ะ เล็กน้อยจริงๆนะคะ เช้าวันสุดท้ายจะเป็นการเดินทางกลับ ซึ่งเราจะนั่งรถบัสจาก สิบสอง ปันนาไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงบ่อเต็น แล้วนั่งจากบ่อเต็นไปที่เวียงจันทน์ แล้วก็นั่งรถจากเวียงจันทน์กลับไทยกันค่ะ การศึกษาดูงานครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีทั้งความสนุกและยังแฝงความรู้ไว้ทั่วทุกที่กันเลยทีเดียว เกร็ดความรู้เล็กน้อยนะคะ ประเทศจีนเนี่ยเซนซิทีฟมากกับทุกอาการที่เสี่ยงต่อการเป็นไข้เลือดออก สาเหตุที่เขาซีเรียสขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเคยมีการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกอย่างรวดเร็ว จนควบคุมไม่ทันทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ฝากคนที่จะไปเที่ยวประเทศจีนนะคะ ดูแลสุขภาพของท่านไว้ให้ดี วันนี้พวกเราขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ